สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับกับผมหนุ่มครับวันนี้เราอยู่ที่สบายแม็กซี่นะครับวันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องของตัวอบรมวินาศภัยนะครับอบรมวินาศภัยคือการเข้าไปสอบบัตรนายหน้าเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับในฝั่งของสบายแม็กซี่นะครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะครับสวัสดีครับคุณบอสครับวันนี้เราอยู่กับคุณบอสนะครับแล้วก็อยากให้คุณบอสแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ ครับผม สวัสดีครับผมบอสนะครับจากสบายแม็กซี่นะครับผม
ครับก็วันนี้อยากให้ทางคุณบอสเนี่ยครับมาอัปเดตนิดนึงว่าเรื่องของการสอบบัตรวินาศภัยนะครับหรือว่าการเข้าไปอบรมเนี่ยในปี 2566 เนี่ย
ครับ
ต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับผมยินดีมากๆเลยครับต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่าในปีนี้เป็นปีโอกาสทองนะครับซึ่งสำนักงานคปภเองเนี่ยมีการเปิดสนามสอบในส่วนของภูมิภาคนะครับซึ่งสาขาต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยสามารถที่สอบใบอนุญาตนายหน้าวินาศภัยได้แล้วนะครับในส่วนนี้ครับผม
ครับก็คือสามารถที่จะสอบในภูมิภาคของตัวเองได้
ใช่ครับในจังหวัดของตัวเองที่ตัวเองที่อยู่ตามจังหวัดตัวเองได้เลย
นะครับซึ่ง ใน ตามตัวเองได้ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ย2565เนี่ยยังต้องพออบรมกับสบายแม็กซี่เสร็จยังต้องเข้ามาสอบในกรุงเทพและปริมณฑล่ใช่ไหมฮะแต่ในปีนี้คือสามารถที่จะสอบได้ในภูมิภาค
ครับผม ใช ใช่ครับที่ ใช่ครับในช่วงปี 65 ที่ผ่านมาก็ด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆยังมีความตึงเครียดอยู่นะครับประมาณช่วงประมาณกลางปีช่วงสิงหากันยาเนี่ยสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายนะครับสำนักงานคปภเองก็จึงมีการเปิดโอกาสนะครับให้สาขาในส่วนของภูมิภาคต่างๆที่มีความสนใจนะครับสามารถสอบใบอนุญาตได้นะครับผมในส่วนนี้ ซึ่งตรงนี้สามารถตรวจสอบผ่านลิงก์ของการสอบใบอนุญาตนายหน้าที่สำนักงานคปภได้ครับ
ครับก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์คปภใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับซึ่งจริงๆในส่วนนี้ทางสบายแม็กซี่เองมีความอำนวยความสะดวกให้กับทางสาขาต่างๆของ
อ๋อ
The Letter Post นะฮะโดยการ capture ลิงก์ในส่วนของการสอบบัตรอนุญาตนายหน้าเนี่ยโดยเฉพาะเลยเนี่ยให้กับทางส่วนกลางเพื่อกระจายข่าวสารต่อให้ได้ครับ
ครับ อ๋อเพื่อกระจายข่าวสารให้ต่อกับทางสาขาได้
ใช่ครับ
นะครับอย่างรอบการสอบอย่างเงี้ยมันแบ่งเป็นรอบไหมฮะอย่างเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับใน1เดือนของสำนักงานคปภเองมีการแบ่งออกเป็น3รอบนะครับซึ่งการสมัครสอบเนี่ย
ครับ
สนามสอบค่อนข้างเต็มค่อนข้างไวนะครับทางสาขาเองต้อง make sure เรื่องของตัววันที่สอบจริงๆว่าเราสะดวกจริงๆไหมเพราะว่าค่าสมัครสอบเนี่ย200 บาทถ้าเกิดคุณโอนเงินปุ๊บเนี่ยสมัครสอบแล้วคุณไม่ไปคือเสียสิทธิ์เลย
ครับ
ครับผมในส่วนนี้
อ๋อก็คือ200 บาทสมัครก็คือเสียสิทธิ์เลยเพราะฉะนั้นต้องเช็คด้วยว่าไปได้หรือเปล่า
ใช่สมัครสอบวันนี้ลงทะเบียนวันนี้ต้องไปตรงวัน
ครับ ครับแล้วอย่างโอเคแหละเรื่องของการเรามีข่าวดีอะเนาะเรื่องของการสอบเนี่ยเราสามารถที่จะสอบในพื้นที่ของเราได้แล้ว
นะครับผม ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วเรื่องการอบรมอย่างเงี้ยฮะฝั่งสบายแม็กซี่มี support ยังไงบ้างครับ
ยินดีครับต้องทางสบายแม็กซี่เองนะครับมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะเชิญชวนสาขาต่างๆของทาง The Letter Post นะครับในการมีใบรายได้เพิ่มขึ้นนะครับทางเราเองก็มีการเชิญวิทยากรนะครับทรงคุณวุฒินะครับมาให้ความรู้นะครับให้แนวทางข้อสอบแก่ทุกท่านนะครับแก่สาขาต่างๆเพื่อจะได้นำความรู้นี้ไปสอบใบอนุญาตได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ
ครับก็จะมีการจัดอบรมอยู่อันนี้คือทุกสัปดาห์เลยไหมฮะหรือว่ายังไง
เรามีการสอบอบ มีการอบรมทุกๆเดือนครับ
ทุกๆเดือน
ใช่ครับซึ่งในเดือนกุมภาจะเป็นวันที่22กุมภาครับ
วันที่22 กุมภาพันธ์นะครับเพราะนั้นเองก็ฝากสำหรับสาขาด้วยแล้วกันนะครับที่ต้องการที่จะมีบัตรนายหน้าวินาศภัยนะครับฝั่งของสบายแม็กซี่ก็จะมีข่าวสารอัปเดตให้เรื่องของการอบรม
ใช่ครับผม ครับ
เรื่องของสถานที่สอบที่เปิดแล้วในภูมิภาคต่างๆที่ใกล้เคียงที่เราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองก็สามารถเข้ามาอบรมนะครับเอาความรู้แล้วก็ไปสอบแล้วก็มีบัตรนายหน้าเพื่อที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันภัยของสบายแม็กซี่ได้เพื่ออะไรฮะเพื่อเพิ่มช่องทาง
ครับ ได้ เพิ่มช่องทางครับ
รายได้ให้กับทางสาขานั่นเองนะครับวันนี้ผมกับคุณบอสนะครับต้องลาไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปไปแล้วสวัสดีครับ
ใช่ครับผม ครับผมสวัสดีครับ